คุณเคยไหม ที่คิดถึงบ้าน คิดถึงพ่อแม่ แต่กลัว ไม่กล้าที่จะกลับบ้าน หน่อยเป็นคนต่างจังหวัดค่ะ ที่มาเรียนและทำงานในเมืองใหญ่ ชีวิตที่เชียงใหม่นะคะ หน่อยอยู่คนเดียวค่ะ หาเงินและส่งตัวเองเรียน มีค่าหอพัก ค่าข้าว ต้องดิ้นรนทุกอย่างเลยค่ะ ตั้งแต่เป็นลูกจ้างร้านขายเสื้อผ้า ขายมะม่วงแช่อิ่ม ทำการร้านอาหาร ค่าจ้างชั่วโมงละ ยี่สิบ บาท เวลาที่มีทั้งหมดเกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หมดไปกับการดิ้นรนเอาตัวรอดค่ะ สมัยก่อน พ่อเป็นภารโรง แม่จบแค่ป หก ค่ะ หน่อยเลยต้องปักกัดตีนถีบตั้งแต่เด็ก ส่งตัวเองเรียนจนจบปริญญาตรี เพราะอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งสำหรับตัวหน่อยแล้ว การเป็นพนักงานกินเงินเดือนหมื่นต้นๆ ก็ดีถมไปแล้วค่ะ แต่เงินเดือนที่ได้มา ก็แค่พอใช้เดือนชนเดือนค่ะ ไม่เคยมีเหลือเก็บเลย มันเลยทำให้หน่อยไม่กล้าแม้แต่คิดจะกลับบ้าน เพราะการกลับบ้านของเราทุกครั้ง มันคือค่าใช้จ่ายก้อนโต กลัวมากๆเลยค่ะ เพราะหน่อยอยากมีเงินไปให้พ่อกับแม่ หน่อยอยากซื้อของไปฝากท่าน หน่อยอยากให้ครอบครัวเห็นนะคะว่า หน่อยมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ความเป็นจริงนะคะ มันไม่ใช่เลยค่ะ เชื่อไหมคะ หน่อยมีปัญญากลับบ้านอย่างมาก ก็แค่ปีละครั้ง ทั้งๆที่นั่งรถไปแค่สามชั่วโมงก็ถึง ความอัดอั้นตันใจที่มี มันทำให้เราต้องดิ้นรนทุกอย่าง คิดทุกวันนะคะ ว่าจะทำยังไงให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น จนวันหนึ่งได้มาเจอนูสกิน ก็แอบหวังเล็กๆนะคะ ว่านูสกินนี่แหละจะเป็นโอกาสในการเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้ วันนั้นก็ตัดสินใจลงมือทำทันทีเลยค่ะ นั่งรถสองแถวไปทำนูสกิน ไปส่งของ ไปประชุม ไม่ว่าแดดจะออกหรือฝนจะตก หน่อยก็นั่งสองแถวไปค่ะ พอทำนูสกินได้เจ็ดเดือน ก็เก็บเงินซื้อรถคันแรกได้ ซื้อรถทั้งทั้งที่ตอนนั้นนะคะ ยังขับไม่เป็นเลยค่ะ หลังจากมีรถให้ตัวเอง หน่อยก็ซื้อรถใหม่ สร้างบ้านหลังใหม่ ให้พ่อกับแม่ ให้ท่านได้ทำในสิ่งที่อยากทำ และในแต่ละเดือนยังมีเงินพิเศษให้ท่านเดือนละหลักหมื่นด้วยนะคะ
แม่น้อยใจเพราะว่าพี่หน่อยบักกลับบ้านเพราะว่าโมโหตอนไม่รูนกับ ลูกมีเงินมีทองเนาะ มาวันนี้พ่อแม่ก็สบายอกสบายใจเนาะลูกมาแอร์บ้านบ่อยพ่อแม่ก็ดีใจ
พ่อภูมิใจมากที่พี่หน่อยมีวันนี้ เพราะทุกวันนี้พี่หน่อยก็ได้มาหาพ่อเดือนละหลายครั้ง พ่อจะลำบากก็บ่เป็นหยังขอถ้าลูกสบายดีพ่อก็ภูมิใจมากครับ
หน่อยไม่กลัวการกลับบ้านแล้วนะคะ ครอบครัวของหน่อยอ่ะวันนี้อบอุ่นมากๆเลยนะคะ เราอ่ะได้อยู่ใกล้ชิดกัน เรามีครบค่ะ เกินฝัน ขอบคุณนูสกินนะคะ ให้ฝันเล็กๆของหน่อยเป็นจริงค่ะ แต่ยังมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ต้องขอบคุณนูสกินมาตลอดชีวิต มันคือนาทีฉุกเฉินของครอบครัวเราค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ มีวันหนึ่งหมอบอกว่า แม่ป่วยเป็นโรคมะเร็ง ต้องใช้เงินรักษาประมาณ หนึ่งแสนบาท และอีกไม่นานต่อจากนั้นนะคะ น้องสาวก็เกิดอุบัติเหตุต้องผ่าตัดใหญ่ ค่าใช้จ่ายประมาณ เจ็ดแสน บาท วันนั้นนะคะ ถ้าเราไม่มีนูสกิน เราต้องเสียคุณแม่กับน้องไปแน่เลยค่ะ เพราะรายได้จากนูสกินนะคะ ช่วยให้หน่อยรอดพ้นจากวิกฤตชีวิตสองครั้งใหญ่นี้ไปได้ นูสกินทำให้ครอบครัวเราได้ใกล้กัน นูสกินยังทำให้ครอบครัวของใครอีกหลายคนมีความสุข และตัวหน่อยเองยังสามารถแบ่งความฝันเล็กๆของเรา ให้กับคนที่ต้องการวิ่งตามความฝัน แบ่งให้กับคนที่ยังไม่ยอมแพ้ แบ่งให้กับคนที่เชื่อว่าสักวันต้องเป็นวันของเรา ถ้าคุณต้องการมีวันที่เป็นของคุณ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนคำว่าไกล เป็นใกล้ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนความอ้างว้าง ให้เป็นอบอุ่น ถ้าคุณอยากเปลี่ยนคำว่ากลัว เป็นความกล้า และถ้าคุณอยากแบ่งความสุขเล็กๆของคุณ ให้คนรอบข้าง ไม่ว่าเขาจะเป็นใคร นูสกินนี่แหละค่ะ คือที่ที่จะเปลี่ยนข้อจำกัดของชีวิต ให้เป็นชีวิตที่ไร้ข้อจำกัด